สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูรถเกี่ยวบุญโฮมนะคะ แดดพร่าเลย โอ้ แดดจัดจ้าเลย วันนี้บุญโฮมเหมานะคะ เหมาข้าวล้มข้าวหมีบนะคะ หมีบทั้งหมดเลย <laughs> รับเหมาเอาสวนมา เกี่ยวสวนนะคะ เกี่ยวสวนก็มี เกี่ยวย้อนสอน สวนหน้าสวนตาม เขาเรียกอะไรอะ จะเอาท่าไหนก็ได้หมดนะคะ บุญโฮมวันนี้ บุญโฮมบอกว่าเกี่ยวทั้งปีได้ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้ได้เกี่ยวข้าว เพราะว่าชอบมากๆ เกี่ยวข้าวนี่บุญโฮมชอบมากๆเลย รถก็เก่าคนก็แก่นะคะทุกคน น้ำก็ครึ่งแท็กจัดไปเลยน้ำน่ะ วันนี้บุญโฮมมี FC มาให้กำลังใจเยอะเลย สามท่าน ข้าวก็สวยนะคะ จัดจ้านกันเลย เดินช้าเหมือนเต่า อันก็รถเกี่ยวบุญโฮม ช้าอยู่ แต่คนเดินตามเดินตามไม่ทันนะคะ แผนกน้ำนะคะ จอดรถกินน้ำนะคะ บุญโฮมไม่มีเวลากินข้าว ได้กินแต่น้ำนะคะ เดี๋ยวไปขายไม่ทันนะคะ มันจะค่ำก่อน น้ำครึ่งแท็กพอดีเลยอะ เอาส่ายตูด เอาบิด บิด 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 เอาส่ายตูด ฝากดูคลิป กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวโฮมด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ